เจ ที Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งควายงามราคาดีเช่นเคยนะครับมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของพี่ยุทธนะครับอยู่บ้านนาลาดควายอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับมื้อนี้ทางฟาร์มมีควายงามมาเปิดอยู่หลายรายการนะครับผมเดี๋ยวจะเข้าไปสอบถามนะครับว่าจะมีราคาไหนเนี่ยสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
นะครับบริพรโดนนะพี่เนาะ
ครับผม
มื้อนี้มีของงามมาฝากพี่น้องอีกแล้ว
ครับ
นะครับมีอยู่หลายรายการ
มีอยู่หลายรายการครับ
รายการแรกก็เป็นโคแม่ลูก
คมแม่ลูกครับ ลูกแม่ครับ
แม่ลูกลูกแม่
ครับ
แม่พันธุ์สูงเท่าไหร่ครับนี่
สูงร้อยสามหกสามเจ็ดนี่แหละครับ
ร้อยสามสิบหกบวก
ประกันร้อยสามหกครับ
ประกันไปร้อยสามสิบหกเนาะ
ครับผม
ลูกของเพิ่นนี่เป็นลูก
เป็นลูกของเพชรผู้พันครับ
เป็นลูกเพชรภูพานที่ว่าพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มเขา
ครับผม แม่นครับ
สายอุทัยเนาะ
ครับผม
อันในท้อง
ในท้องนี่บ่ทันได้ตรวจครับ
เดี๋ยวท่านในตรวจเทีย
ครับผม
ลูกเพิ่นเป็นลูกที่ใดครับ
เป็นลูกที่สองครับ
ลูกที่สองได้กี่เดือนแล้วพี่
ลูกสองนี่ได้สี่เดือนครับ
สี่เดือน
ก็บ่ได้เต็มหรอกครับ วันที่สิบเจ็ดค่อยเต็มสี่เดือน
คมแรกเนี่ยเปิดรายได้ครับนี่
เปิดไว้หาหมื่นครับ
ห้าหมื่นบาท
ครับผม
ต่อรองกันได้
ต่อรองกันได้ครับ
บ่มีตำหนิทั้งแม่ทั้งลูก
บ่มีตำหนิครับ ประกันครับ
อ่ะฝากเบอร์ไปก่อนพี่
ศูนย์แปดหก สองสามสี่ เก้าเก้าหกแปดครับ
เปิดคมแรกไว้แม่สูงร้อยสามสิบหกบวกกับลูกสาวไว้สี่เดือนเนาะ
ครับผม
เป็นลูกสาวของเพชรภูพาน
ครับผม
นะครับห้าหมื่นบาท
ครับ เปิดไว้หาหมื่นครับ
ต่อรองกันได้มาเบิ่งความงามของแม่พันธุ์กัน
ครับ
เป็นควายอ้างดีพี่น้องครับนี่ฮะหน้าเขาสวยนะครับหน้าเขาเปิดดีเนาะพี่เนาะ
ครับผม
กระดานเขาใหญ่ นะครับเล็บดีตีนใหญ่พี่น้องครับเล็บสวยเลยนะครับผม
เรียบม้วนงามครับ
เล็บมนสวยนะเล็บธรรมชาติเนาะ
ครับผม
เล็บน้อยกอดเขาในลำตัวดีพี่น้องครับ เนี่ยเบิ่งเอานะครับอ้างดีลูกกินนมอยู่
ลูกยังกินนมอยู่ครับ
นะครับเดี๋ยวค่อยให้เบิ่งลูกกันนะครับการจะดวงเพื่อนนะครับหางเป็นพวกนมซีเต้านะครับ แม่เบิ่งลูกสาวของเพื่อนนะครับสี่เดือนนะครับแต่ว่าใหญ่นะครับพี่น้องเบิ่งหนา
ครับ
นะครับเพราะว่าพอพันธุ์ก็เป็นสายอุทัยแล้วก็ ตัวใหญ่เนาะเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้เบิ่งนะครับสำหรับเจ้าเพชรภูพาน
ครับผม
เบิ้งนะครับหนอกข้อกระดูกโอ้สวยเลยนะครับใจลูกมา เนี่ยเล็บจิกดีนะเบิ้งเล็บสวยนะครับสวยทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเล็บท้ายยกสูงดอกเขาสวยมีความหนาชัดเจนนะพี่เนาะ
ครับผม
การใจลูกเนี่ยว่าธรรมดา
ท่ายดีครับท่ายดี
นะครับท้ายมุนสวยนะครับเบิ้งเอา
<laughs> ครับ
คนหางใหญ่ อ่ะนะครับโคมแรกเปิดงามๆนะครับผมให้พี่น้องไปพัฒนาต่อนะครับแม่พันธุ์สูงร้อยสามสิบหก
ครับ
บวกนะครับแล้วก็ลูกสาวไว้สี่เดือน
ครับ
นะฮะ มีใบให้อยู่เนาะลูกเนาะ
ครับครับมีมีใบครับ
ออกใบให้อยู่
ออกใบให้ครับ
นะครับเพราะว่าเฮาเฮ็ดใบไว้
ครับผม
เพราะว่าพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มเฮากะรับผสมจริงอยู่ฟาร์มกะ
ครับ สองพันบาทครับ
ราคาสองพัน บาท
ครับผม
นะครับผมแล้วก็เห็นการใจลูกแล้ว
ครับ
อ่ะบ่ธรรมดานะครับโคมแรกนะครับผมหาหมื่นมาตอนเอาพี่น้องครับ มาเบิ่งโคมที่สองกันนะครับเป็นโคมแม่ลูกควายเผือกนะพี่เนาะ
ครับผม
แม่ลูกลูกแม่ให้กัน
ลูกแม่ครับ
แม่พันธุ์นี่สูงเท่าไหร่ครับนี่
แม่พันธุ์สูงร้อยสามหกครับ
ร้อยสามสิบหก
ครับ
กับลูกสาวไหมพี่
ลูกสาวของแก้วฟ้าครับ
แก้วฟ้ามีใบเนาะ
มีใบครับ มีใบมีหลอดครบ
นี่ใบเกิดของเพิ่น
ครับผม
จักเดือนแล้วครับลูกสาวเพิ่น
ได้สองเดือนครับ
ลูกสาวเพิ่งคลอดได้สองเดือน
ครับผม ครับ
คลอดสิบเจ็ดกุมภาพันธ์เขียนไว้อย่างดีเลยนะครับผม
ครับผม
แม่ลูกลูกแม่ควายเผือกเป็นลูกที่ใดพี่
เป็นลูกที่สองครับ
ลูกที่สอง
ครับผม
คมนี่เปิดเท่าไหร่พี่
เปิดไปหาหมื่นครับ
ห้าหมื่นบาท
ครับ
นะครับต่อรองกันได้เนาะ
ต่อได้ครับ
โอ้เป็นเอาไปเลี้ยงพี่น้องครับโคมนี่นะครับผมแม่พันธุ์เนี่ยสูงร้อยสามสิบหกเนาะ
ครับ
แล้วก็ลูกสาวแก้วฟ้าไว้สองเดือน
ครับ
นะครับห้าหมื่นนะครับผมมาเบิ่งแม่กันนะครับแม่พันธุ์เนี่ยอ้างดี นะครับเนื้อหนังดีเลยนะครับหน้าเขาเปิด
ครับ
นะฮะ
หน้าเขางามครับ
หน้าเขาสวยนะครับโอบกเผาใหญ่ บ่มีตำหนิเนาะ
บอบบี้ครับ
บ่มีตำหนินะครับผมเบิ่งเอานะครับอ่างเพิ่น อ่างของใหญ่เลยพี่น้องครับอ่ะเบิ่งนะครับผมฝ่ายเนาะตัวเพิ่นน่ะ
ครับแม่นครับบอบบี้กะเลยเด้ครับ
แล้ว ล้มตัวเป็นฝ่ายเลยพี่น้องครับ
บอบบี้กะเลยครับแม่นี่
หางก็เป็นพัวงาม นะครับผมแล้วก็มาเบิ่งการใจลูกของแก้วฟ้านะครับเป็นลูกแก้วฟ้านะครับลูกสาวเนาะ
ครับ
หนานะครับมีความหนาชัดเจนเลย ฝ่ายนะครับสวยนะครับผมเบิ่งกระดูก เบิ่งพี่น้องสังเกตเบิ่งคอขานะครับควายสาวหน่อย วัยประมาณจีสองเดือน
ได้สองเดือนครับ
สองเดือนพี่น้องครับเบิ่งเอาการใจลูกบ่ธรรมดานะครับ นี่ฮะเบิ่งแข้งเบิ่งขาอ่ะนะครับผมโคมนี่นะครับแม่สูงร้อยสามสิบหกกับลูกสาวแก้วฟ้าไว้สองเดือน นะครับพี่ยุทธเปิดไว้ที่ห้าหมื่นบาท
ครับผม
ต่อรองราคาได้อาจุงท่าเดินท่าย่างพี่น้องเบิ้งให้พี่น้องเบิ้งท่าเดินท่าย่างหมุนไปเลยพี่หมุนอ้อมไปอ่ะนะครับผม เนี่ยเบิ้งเอานะครับผมสำหรับโคมนี่ นมสีเต่าเนาะ
ครับผม
นมสวยๆนะครับผม อ่ะนะครับมาต้อนเอาห้าหมื่นนะครับผมมีรถส่งให้
มีรถส่งครับ
ว่าจะคุยราคาได้
ครับผม
อยู่ไกลอยู่ไกลกับคุยกันเนาะ
ส่งฟรีร้อยกิโลครับ
อ่ะส่งฟรีร้อยกิโล
ครับผม
อ่ะมาต้อนเอาพี่น้องครับ มาเบิ้งกันต่อนะครับเป็นโคมแม่ลูกอีกโคมหนึ่งนะครับแม่ลูกลูกตัวผู้นั่นเนาะ
ครับลูกภูครับ
เป็นควายลูกใดครับนี่
เป็นลูกแรกครับ
ควายลูกแรก
ลูกสองค่าท้องครับ
สองค่าท้อง
ครับ
นะครับเท่ากับว่าโคมนี่ซื้อสองได้สาม
ครับผม
ประกันท้อง
ประกันท้องครับ
แม่พันธุ์สูงเท่าไหร่พี่
สูงร้อยสี่สิบสี่สี่สิบห้าครับ ประกันร้อยสี่สิบสี่ครับ
ประกันไม่ร้อยสี่สิบสี่
ครับ
เพื่อนเป็นสายใดครับแม่พันธุ์
แม่เป็นสายป่านสุรินทร์ครับ
ลูกตัวแรกของเพื่อนเนี่ยเป็นลูกพ่อใดครับ
เป็นร้านเก้าเจริญครับ
หลานก็จะเลื่อนจักเดือนครับ
ครับผม ลูกได้หกเดือนครับ
หกเดือนแล้วก็ในท้องประกันของพ่อใดครับ
ของเพชรผู้พันครับ
เจ้าเพชรภูพานจักเดือนนะพี่ในท้อง
ได้สามเดือนครับสามเดือนกว่าครับครับ
สามเดือนเนาะ อ่ะนะครับแม่สูงร้อยสี่สิบสี่บวก
ครับ
ลูกชายวัยหกเดือน
ครับ
แล้วก็ในท้องประกันไว้อีกสามเดือนของเพชรภูพาน
ครับผม
เปิดไปหลายนี่พี่
เปิดไปเจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้าพัน
ครับ
ต่อรองกันได้ที่เก่า
ต่อรองได้ครับ
บ่มีตำหนิทั้งแม่ทั้งลูก
บ่มีตำหนิครับ
ซื้อสองได้สามเนาะพี่เนาะ
ครับผม
อ่ะฝากเบอร์อีกรอบนึงพี่
ศูนย์แปดหก สองสามสี่ เก้าเก้าหกแปดครับ
มาเบิงแม่พันธุ์กันนะครับผมแม่พันธุ์เนี่ยเป็นควายโค้งใหญ่ลำตัวยาวนะครับ
ครับ
เขาขั้นซ้อนสวยนะครับผม นะฮะเบิงเอานะครับผมเขาขั้นซ้อนใหญ่เลยนะครับขั้นซ้อนสวยแล้วก็ลำตัวยาวนะพี่เนาะ
ครับ
อัตลักษณ์มีให้เห็น
ครับ
เล็บดีตีนใหญ่พี่น้องครับนะผู้ใดที่ว่าตามหาควายแม่พันธุ์โค้งตัวสูงๆนะครับร้อยสี่สิบสี่เลยนะครับผมแล้วก็ลำตัวยาว นะฮะหางเป็น พัวเลยขาเนาะ
ครับ
แล้วก็การใจลูกแรกของเพื่อนนะครับผมลูกนี่ครับใจลูกมาดีเลยกระดูกไงพี่น้องครับนี่ลูกชายนะครับ อ่ะนะครับผม เบิ้งเอานะครับการใจลูกกระดูกไงเล็บดีแข้งขาดีนะครับส่วนทองที่สองก็คือเจ้าเพชรภูพานสายอุทัยพี่น้องครับ นี่ฮะ
รัดรัด
ให้นมดีนะพี่เนาะ
น้ำนมดีครับ
นี่ครับนมซีเต้านะครับเบิ้งเอานะครับผมนมยังสดๆอยู่เลยนะครับเพิ่นอาจจะช่วงสามปีผสมเนาะ
ครับ แม่นครับสามปีครับ
นะครับเพราะว่าควายเนี่ยมีอายุแล้วแต่ว่า นี่ครับเบิ้งเอานะครับควายลูกแรกแต่ว่าสดยังสดอยู่นะครับผมเนื้อหนัง
ยังสดครับ
นะฮะเอาคันซ้อนสวยเลยนะครับวงเขาของเพิ่น โคมนี่นะครับซื้อสองได้สามประกันทอง
ครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทมาต่อเนาะพี่น้องครับ มาเบิ้งโคมสุดท้ายกันนะครับที่ว่าเป็นโคมแม่ลูกโคมหนึ่งแม่ลูกลูกแม่เนาะ
ครับ
เป็นควายลูกแรกป่ะพี่
เป็นควายลูกแรกครับ
แม่พันธุ์นี่เป็นสายเลยครับเนี่ย
เป็น ลูกเครื่องมูลาครับ
อืม สูงเท่าไหร่พี่
สูงร้อยสี่สิบสามครับ
ร้อยสี่สิบสาม
สี่สิบสามบวก
ร้อยสี่สิบสามบวกเนาะ
ครับ
ลูกแรกของเพื่อนเป็นลูกพ่อใดพี่
เป็นลูกของท้องขาวครับ
เจ้าท้องขาวที่ว่าลูกแก้วฟ้า
เป็น แม่นครับ
ควายเผือก
ครับ
จักเดือนแล้วครับ
ได้สี่เดือนบ่ครับ
สี่เดือน
ได้สี่เดือนครับ
ในท้องที่สองนี่ยังบ่ทันได้ตรวจ
แม่นครับบ่ได้ตรวจ
บ่ทันได้ผสมเนาะ
ครับ
นะครับแม่ลูกลูกแม่แม่สูงร้อยสี่สิบสามนะครับกับลูกสาววัยสี่เดือน
ครับ ครับ
ของเจ้าท้องขาว
ครับ
เปิดรายนี่พี่
เปิดไว้เจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้า
ครับ
ต่อรองกันได้คือเก่า
ต่อรองกันได้ครับ
อ่ะฝากเบอร์อีกรอบนึงพี่
ศูนย์แปดหกสองสามสี่เก้าเก้าหกแปดครับ
ควายไว้ตัวนี้อย่างเนาะ
มันมีตำนี้ครับ
อ่ะเดี๋ยวมาเบิ้งแม่นก้อนควายสี่ให้เบิ้งลูกกันลูกเพิ่นไปข้างหลังละนะครับผมแม่พันธุ์นี่ยังเป็นควายสาวสดๆเลยนะครับผม
ครับ
เนี่ยเนื้อหนังดีสูง
ฟันคู่แรกครับ
ฟันคู่แรก
ครับ
นะฮะอ่องคอสามเซน
ครับ
ตาแต้มแก้มจำอ่องคอมีครบ ขาใหญ่เล็บดีพี่น้องครับเบิ้งเอา อกบกเผาใหญ่เลยนะครับ ควายลูกแรกนะครับยังที่สูงขึ้นไปอีกพี่น้องครับ
ครับ
ส่วนลูกสองลูกสามในร้อยสี่สิบสี่สิบห้าบุรุษเนาะ
ครับ
นะฮะเบิ้งลำตัวเพิ่นเนื้อหนังดีกระดูกใหญ่นะฮะ
แข้งขายี่ครับ
แข้งขาใหญ่ดีตัวนี้นะครับเป็นควายสาวลูกแรกนะครับควายแม่พันธุ์ลูกแรก คอหนาพี่น้องเบิ้งคอหนานะครับลำตัวดี ท้ายยกสูงหางเป็นพั่วนะครับ บ่มีตำหนิเนาะ
ครับ
เล็บน้อยกอดเขาในเล็บสวยนะครับนมสีเต้าสวยๆเลยพี่น้องครับให้นมดีขนาด
ครับ
นะฮะให้นมดีนะครับผมอ่ะนะครับเบิ้งแม่กันแล้วเดี๋ยวเฮาไปเบิ้งอ่าการใจลูกกันลูกสาวควายลูกแรกนะครับผมมาเบิ้งลูกของเพิ่นกันนะครับควายลูกแรกอันนี้พ่อเป็นเผือกเนาะ
แม่นครับพ่อเผือกครับ
แต่ว่าออกมาไทยนี่อัตลักษณ์นี่ตาแต้มแก้มจับอ่องคอมีครบสามอ่องได้แม่เลยนะครับผม แล้วก็แข้งขานี่ใหญ่
ครับ
หนานะครับการใจลูกว่าธรรมดาพี่น้องครับควายตัวนี้ใจลูกมาดี นะครับเบิ้งลำตัวของเพิ่น ใจลูกดีพี่น้องครับนี่บันท้ายโคนหางไง ผู้ใดที่ว่าอยากได้โคมนี่นะครับควายลูกแรกนะครับสูงร้อยสี่สิบสาม
ครับ
กับลูกสาวไว้สี่เดือน
สี่เดือนครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันกับต่อรองกันได้คือเก่า
ต่อได้ครับ
นะครับมีรถส่งให้
มีรถส่งให้ครับ
ส่งฟรีร้อยกิโล
ครับส่งฟรีร้อยกิโล
อ่ะโทรมาต่อรองพูดคุยกัน